ก็เครื่องนี้สามารถติดตามระดับน้ำตาลได้ตลอด 24 ชั่วโมง ก็เหมาะสำหรับคนไข้ที่น้ำตาลแกว่งในระหว่างวันค่อนข้างมาก คนไข้ก็สะดวกไม่ต้องเจาะน้ำตาลปลายนิ้วบ่อย แล้วก็สามารถทำให้คนไข้เนี่ยทราบว่าระดับน้ำตาลเนี่ยเกินกว่าเกณฑ์ที่กำหนดหรือต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนดเนี่ยเครื่องก็สามารถแจ้งเตือนเราได้ ให้กับญาติหรือคนใกล้ชิดทราบได้ครับ คนไข้สามารถใช้กิจวัตรประจำวันได้ปกติเลย อาบน้ำได้ ว่ายน้ำได้นะครับ เล่นกีฬาได้ เวลาเราทานอาหารเนี่ยเครื่องก็จะโชว์ขึ้นมาว่าเรากินแบบนี้ระดับน้ำตาลขึ้นระดับไหน พอสักพักหนึ่งเราก็จะสามารถปรับอาหารได้ว่าเรากินอาหารชนิดไหนน้ำตาลเราไม่ค่อยขึ้น หรือกินอาหารชนิดไหนน้ำตาลที่ขึ้นสูงเราก็จะหลีกเลี่ยงได้ถูกต้อง ช่วยในการปรับยาลดน้ำตาลในคนที่ฉีดอินซูลินก็เหมาะสม แต่การติดเครื่อง CGM เนี่ยเหมือนเราสามารถทราบระดับน้ำตาลได้ตลอดต่อเนื่องทั้งวัน โดยเครื่องจะมีมอนิเตอร์โทรศัพท์มือถือทั้งตัวผู้ป่วยแล้วก็ญาติให้ทราบนะครับว่าเราสามารถกำหนดระดับได้ว่าไม่อยากให้เกินระดับไหน หรือไม่อยากให้ต่ำกว่าระดับไหน ถ้าเกินกว่าระดับที่กำหนดเนี่ยเครื่องก็จะแจ้งเตือนไปที่ผู้ป่วยแล้วก็ให้ญาติเพื่อสามารถดูแลเบื้องต้นได้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะแนะนำให้ติดในคนที่เป็นเบาหวานที่ควบคุมระดับน้ำตาลไม่ได้ตามเป้าหมาย เช่นคนที่เป็นเบาหวานชนิดที่ 1 หรือเป็นเบาหวานชนิดที่ 2 แต่เป้าหมายระดับน้ำตาลเฉลี่ยหรือค่าน้ำตาลเนี่ยไม่ได้ตามเป้า เช่นบางคนเนี่ยน้ำตาลสะสมไม่ดีแต่มาพบแพทย์ทีไรน้ำตาลเช้าดีตลอด แบบนี้เราก็จะสงสัยว่าคนไข้มีน้ำตาลสูงระหว่างวันช่วงไหนบ้าง ก็เหมาะสำหรับคนไข้กลุ่มนี้ หรือบางคนเนี่ยมีน้ำตาลต่ำบ่อย บางคนอาจจะมาพบแพทย์แจ้งว่ามีน้ำตาลต่ำวิวตลอดวัน แต่ไม่รู้ว่าต่ำกี่โมงบ้าง เวลาต่ำเนี่ยคนไข้ก็ไม่สามารถเจาะณเวลานั้นได้ การมีเครื่องเนี่ยก็จะสามารถทราบได้ทันทีว่ามันต่ำจริงไหมนะครับ